It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีค่ะ แน็กค่ะ จากช่อง ATI Channel นะคะ วันนี้จะมาแกะกล่องพัสดุค่ะ พอดีสั่งโทรศัพท์จาก Shopee นะคะ เป็นรุ่น vivo วี ยี่สิบ Pro ห้า จี นะคะ ซึ่งกล่องใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูภายในกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ แน็กสั่งมาในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ สั่งมาช่วงโปร สิบสอง สิบสอง ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ใส่ส่วนลด หนึ่งพัน บาท ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบเจ็ด บาทนะคะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยว่ามีอะไรบ้าง กล่องใหญ่มาก สั่งโทรศัพท์มาคือแบบไม่เคยแบบได้กล่องใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวลิงก์ร้านนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใน description box นะคะ มาดูกันเลย มีถุงนะคะ แล้วก็มี ถ้าเป็นตัว vivo วี ยี่สิบ Pro ห้า จี อะค่ะ เขาจะแถมลำโพงมาด้วย จะเป็นรุ่นนี้ ลำโพงตัวนี้ เดี๋ยววางไว้ข้างๆนะคะ แล้วก็ในกล่องก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวขอ ยกออกมา เป็นกระเป๋า กระเป๋าเดินทางนะคะ มีกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ มาเปิดข้างในกันเลย ข้างในกระเป๋าเดินทางก็ อันนี้จะเป็นของแถมที่ทางร้านแถมมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกระเป๋าค่ะ กระเป๋านี่จะเป็นกระเป๋าคาดเอว หนึ่งชิ้นนะคะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ แก้วค่ะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหูฟังอีกหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้หูฟังค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น power bank หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ค่ะ อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น นาฬิกาข้อมือค่ะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ หมดแล้วของแถมมีประมาณนี้ค่ะ เยอะมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว โทรศัพท์ แล้วก็นี้จะเป็นตัวโทรศัพท์เรามาแกะ กล่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวตัวโทรศัพท์เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะคะ ก็อันนี้จะมีประมาณนี้นะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบเจ็ด บาท ถ้าเป็นร้านที่ไม่มีของแถมจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันนะคะ แต่นักเลือกร้านที่มีของแถมก็จะคือจะประมาณนี้เลย ของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มมาก เดี๋ยวนะจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะคะ เผื่อใครสนใจก็สอบถามทางร้านได้เลย ก็วันนี้มาเปิดกล่องเล็กๆ คลิปสั้นๆให้ดูกันนะคะว่าสั่งโทรศัพท์มามีของแถมอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ว่าภายในกล่อง vivo วี ยี่สิบ Pro ห้า จี มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง ATI Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคลิปอื่นเดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้ดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ